สวัสดีครับ Number Seven Sport Comment คลิปนี้เราจะมาไล่ดู เจ็ด นักตบสาวทีมชาติไทย ที่ได้ออกไปเล่นอาชีพยังต่างประเทศกันนะครับ ว่าพวกเธออยู่สโมสรไหนกันบ้างนะครับ ไม่รอช้าครับ เริ่มต้นที่คนแรกกันเลยนะครับ กับตำแหน่งบอลเร็วที่ดีที่สุดของไทยในชั่วโมงนี้ ต่อจากปลื้มจิตถิ่นขาว ก็คือเธอครับ ทัดดาวนึกแจ้ง ปัจจุบันทัดดาวสวมเสื้อหมายเลข เจ็ด ครับ เล่นอาชีพอยู่ที่ญี่ปุ่นกับ เจ ที Marvelous ทีมสโมสรในจังหวัดเฮียวโงะ และก็เป็นส่วนสำคัญของทีมนะครับในการคว้าแชมป์วีลีกของญี่ปุ่นได้สำเร็จในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา ทั้งยังทำสถิติส่วนตัวได้สวยหรู เป็นผู้เล่นที่มีเปอร์เซ็นต์ทำแต้มได้แน่นอนที่สุดเป็นอันดับสองของลีก รองจากโฟลูเก้ อาคินราเดโว สตาร์ดังทีมชาติสหรัฐอเมริกาเพียงคนเดียวเท่านั้น ทัดดาวได้รับการต่อสัญญาออกไปอีกหนึ่งปีในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง แต่น่าเสียดายสุดๆ ที่ใน Nations League เธอเกิดบาดเจ็บรุนแรงขึ้นมาจนต้องถอนตัวออกไปกลางคัน ไม่อย่างนั้นทีมชาติไทยจะมีแต้มจากบอลเร็วของทัดดาวอีกนับไม่ถ้วนแน่นอนครับ คนต่อมานะครับ น้องเพียว อัจฉราพรคงยศ ที่มาเล่นอาชีพในลีกเตอร์คิสวอลเลย์บอลลีกของตุรกี ล่าสุดเปลี่ยนชื่อประเทศเป็นตุรเคียแล้วนะครับ ซึ่งลีกตุรเคียถือเป็นอีกหนึ่งในลีกที่แข็งแกร่งระดับโลก กับทีมในเมืองอิสตันบูล Sarıyer เบเรดิเยสปอร์ โดยเพียวสวมเบอร์ สิบแปด และลงเล่นตำแหน่งบีหลัง เธอร่วมทีมได้ไม่นานนักก็สามารถยึดตำแหน่งตัวจริงของทีมได้สำเร็จ เธอลงเล่นอย่างต่อเนื่อง จนกลายเป็นกำลังหลัก และทำแต้มสูงสุดเป็นอันดับสองของทีม รองจากอเล็กซานดราเซิร์นเชวิชมือตบของทีมชาติเซอร์เบีย และด้วยฟอร์มการเล่นที่ดีอย่างต่อเนื่องแบบนี้นะครับ เพียวถูก Sarıyer จับต่อสัญญายาวจนถึงปี สองพันยี่สิบสาม เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ คนต่อมานะครับ น้องบุ๋มบิ๋ม ชัชชุอรโมกศรี ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าน้องถูกทีมจากญี่ปุ่นทาบทามจะคว้าตัวไปเล่นในวีลีก แต่ในที่สุดแล้วก็บินไปลีกยุโรปแทน ตามไปเล่นทีมเดียวกับอัจฉราพรคงยศ กับ Sarıyer เบเรดิเยสปอร์ในลีกตุรเคีย นอกจากตัวเงินแล้วนะครับ ยังถือว่าบุ๋มบิ๋มยังได้พัฒนาตัวเองไปอีกระดับหนึ่งด้วย และถือว่าส่งผลดีต่อทีมชาติไทยเต็มๆ จากการที่น้องต้องคอยตามบล็อกลูกตบและทำคะแนนจากผู้เล่นระดับโลกที่เล่นในลีกตุรเคียอยู่แทบตลอดเวลานะครับ จนมาปังในศึก Nations League กับทีมชาติไทยอยู่ในขณะนี้ และก็เช่นเดียวกันกับน้องเพียวนะครับ บุ๋มบิ๋มก็ถูกทาง Sarıyer ขยายสัญญาออกไปอีกหนึ่งปีด้วยแล้วเช่นกัน คนต่อมานะครับ เตยหัตถยาบำรุงสุข หลังจากที่บาดเจ็บยาว สอง ปีเต็มๆนะครับ ซึ่งตอนนั้นแชมป์ญี่ปุ่นอย่าง เจ ที มาเวรัต ทีมของทัดดาวก็เคยติดต่อจะคว้าตัวไปร่วมทีม แต่เตยดันเจ็บไปซะก่อน เตยต่อสู้กับอาการบาดเจ็บและกลับมาอีกครั้ง เธอคว้าแชมป์ไทยแลนด์ลีกได้ทันที และในที่สุดก็ได้ย้ายไปเล่นในลีกของญี่ปุ่นสมใจ กับทีม Toyota Auto Body Quincy ผลงานส่วนตัวของเตยถือว่าทำได้ดีระดับหนึ่งนะครับ มีสถิติการบล็อกต่อเซตที่ดีที่สุดเป็นอันดับสองของลีก ทำคะแนนรวมถึง สามร้อยหนึ่ง คะแนน เสิร์ฟเอส สิบแปด ครั้ง และพาทีมจบที่ สิบ หนีรอดจากการตกชั้นได้สำเร็จ คนต่อมานะครับ น้องบีม พิมพิชยาก๊กรัมย์ ที่กำลังโชว์ฟอร์มร้อนแรงในศึก Nations League สองพันยี่สิบเอ็ด ปัจจุบันบีมเล่นให้กับสโมสรคุโรเบะ อากวาเฟรี่ ทีมในจังหวัดโทยามะในประเทศญี่ปุ่น ซึ่งก่อนหน้านี้น้องบีมพิมพิชยาเคยออกไปเล่นในลีคต่างประเทศมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับ ในลีคอินโดนีเซียกับสโมสรบันดุงแบงค์ บี เจ ที เมื่อปี สองพันสิบแปด ในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับ ถึงแม้ว่าคุโรเบะจะจบทีมอันดับสุดท้ายของลีก แต่ก็ได้เล่นเพลย์ออฟกับทีมดิวิชั่นสองของลีคญี่ปุ่น และรอดพ้นจากการตกชั้นไปได้ ทำให้พิมพิชยาจะได้ลงเล่นในลีกสูงสุดของญี่ปุ่นต่อไป แต่ด้วยฟอร์มกระหึ่มโลกใน Nations League ในขณะนี้นะครับ มันจะทำให้พิมพิชยาเป็นที่สนใจไปทั่วโลก และได้ย้ายไปอยู่กับทีมที่ใหญ่กว่านี้อีกก็เป็นไปได้ คนต่อมานะครับ กัปตันพู่พรพรรณเกิดปราด มือเซตทีมชาติไทย ที่ปัจจุบันเล่นอาชีพอยู่กับทีมจาการ์ตาโป๊ปซิโวโปวาน ทีมในลีคอินโดนีเซีย ซึ่งมีโค้ชชำนาญดอกไม้ โค้ชชาวไทยเป็นคนคุมทีมนะครับ และเพิ่งจบฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ด้วยการคว้าอันดับที่สาม และกัปตันพู่ของเราก็ได้ตำแหน่ง Best Setter หรือมือเซตยอดเยี่ยมประจำปีไปครอบครองด้วย ก่อนหน้านี้นะครับ เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด กัปตันพู่ก็เคยเล่นอยู่ในลีกของญี่ปุ่นด้วยเช่นกัน กับทีม Toyota Auto Body Quincy ทีมที่หัตถยาเล่นอยู่ในปัจจุบันครับ และคนล่าสุดที่ได้เซ็นสัญญาอาชีพที่ญี่ปุ่นนะครับ คือน้องโมเมธนัชชาสุขสด ดาวตบสาววัย ยี่สิบสอง ปีที่สโมสรนกนางนวล Okayama ซีเกิล ซึ่งประกาศคว้าตัวอย่างเป็นทางการ พร้อมได้รับเสื้อหมายเลข เจ็ด ลงสู้ศึกวีลีกของญี่ปุ่นในฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม ซึ่งปกติแล้วในตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมานะครับ ทีม Okayama ซีเกิลไม่เคยใช้ผู้เล่นต่างชาติมาก่อน ถือเป็นการเซ็นสัญญาที่เป็นที่จับตาของสื่อญี่ปุ่นไม่น้อย เมื่อ สาม ปีก่อนโมเมเองก็เคยเล่นที่ญี่ปุ่นแล้วครั้งหนึ่งครับ กับ พี เอฟ ยู Blue Cat ซึ่งทำให้ Okayama ซีเกิลได้เฝ้าติดตามพัฒนาการของเธออย่างต่อเนื่อง และตัดสินใจเซ็นสัญญาคว้าตัวในที่สุด จบไปแล้วนะครับกับ เจ็ด นักตบสาว Nations League สองพันยี่สิบเอ็ด ของทีมชาติไทย ที่ไปเล่นอาชีพอยู่ในลีคต่างประเทศ ผิดพลาดประการใดไป แอดขออภัยมาณที่นี้ด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ขอบคุณและสวัสดีครับ